จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคู่หูคนแก่ขี้เหงา ช่วยกันตามจับหัวขโมยสุดแสบ จนทำให้เกิดเรื่องราวสุดแสนประทับใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Masked Man Rent a Car ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คามัดพ่อม่ายวัยชราผู้โดดเดี่ยว แม้เขาจะยังหายใจอยู่ แต่เขาก็อยู่เหมือนคนไม่มีชีวิต วันๆเขาเอาแต่ทำอะไรเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหงาๆคนเดียวตามลำพัง เรียกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตที่อยู่แค่เพื่อรอวันตายเพียงเท่านั้น ตัดฉากไปที่นันเฮ หนุ่มสู้ชีวิต ผู้มีความฝันอยากเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าผู้หญิง เขาชื่นชอบและหลงใหลในอาชีพนี้มากๆ เขาถึงกับยอมทิ้งโอกาสที่จะได้ทำงานดีๆ แล้วก็มาเป็นลูกจ้างในร้านเสื้อผ้า เพื่อรอวันที่จะได้เดินตามความฝัน แต่แล้วในวันหนึ่ง ระหว่างที่นันเฮให้บริการลูกค้าผู้หญิง เขาก็ได้พูดถึงสัดส่วนและเรือนร่างของเธอ แม้มันจะเป็นการพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ลูกค้าสาวกลับมองว่าถูกลวนลามด้วยคำพูด ซึ่งเธอก็โวยวายเล่นใหญ่ จนทำให้นันเฮถูกไล่ออกจากร้าน แถมเขายังถูกคนแถวนั้นเข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง เพราะมีแต่คนเชื่อในสิ่งที่ลูกค้าสาวพูด ซึ่งทางด้านนันเฮก็อธิบายอะไรไม่ได้ เพราะฐานะและจุดที่เขาเป็นอยู่ มันต่ำต้อยเกินกว่าที่ใครจะเปิดใจรับฟัง ว่าเขาพูดถึงสัดส่วนในฐานะช่างตัดเย็บผู้มีความรู้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่ว่านันเฮจะดิ้นรนหางานยังไง ก็ไม่มีใครรับเขาเข้าทำงานเลย เพราะนายจ้างกลัวว่าการรับนันเฮเข้าทำงาน จะทำให้ร้านเสื่อมเสียจนลูกค้าหนี แต่แล้วในวันหนึ่ง นันเฮก็บังเอิญเจอคนรู้จัก ชื่อของเธอคือบิมลา เธอทำงานอยู่ในวงการภาพยนตร์ ซึ่งเธอก็ได้ทาบทามนันเฮ ให้เขาตัดเย็บชุดสำหรับนักเต้น แน่นอนว่านันเฮรับงานนี้ไม่ได้ เพราะเขาไม่มีทั้งจักรเย็บผ้า ไม่มีสถานที่ และไม่มีทุน แต่การได้งานจากบิมลา มันก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆในชีวิต ที่นันเฮจะได้ทำงานที่เขารัก แถมยังได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ด้วยเหตุนี้ นันเฮเลยโกหกบิมลาไปว่าเขาพร้อมรับงาน โดยหลังจากนั้น นันเฮก็รับจ้างสารพัด มีงานอะไรให้ทำเขาทำหมด ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเขาก็สู้ เพราะเขาต้องหาเงินซื้อผ้าสำหรับตัดชุด แต่ก็แน่นอนว่ามันยังไม่พอสำหรับซื้อจักรเย็บผ้าและเช่าร้าน ในระหว่างนี้นันเฮเลยต้องแอบเข้าไปใช้จักรของเจ้านายเก่า แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ถูกจับได้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เขาตัดชุดให้บิมลา ไม่ทันกำหนดส่งตามที่เขารับปากไว้ แต่เมื่อชีวิตสุดรันทดของนันเฮ เจอปัญหามากมายถาโถมเข้ามา โชคชะตาก็ได้มอบทางออกให้กับเขา โดยในระหว่างที่เขารับจ้างพาน้องหมาไปเดินเล่น เขาก็บังเอิญได้ยินคนที่สวนสาธารณะ พูดถึงโจรที่ออกปล้นในช่วงนี้ ว่าพวกมันได้เงินทองจากการปล้นไปมาก แถมยังปล้นง่ายๆชิวๆเพราะพวกมันเลือกเป้าหมายที่เป็นคนแก่ ที่มักอยู่บ้านคนเดียวตามลำพัง ซึ่งในตอนแรกแม้นันเฮจะต้องการเงินมากๆแต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะทำเรื่องผิดกฎหมายแต่เมื่อบิมลาโทรมาทวงถามถึงชุดที่ให้ตัดนันเฮก็ตัดสินใจว่าจะปล้นโดยหลังจากที่เขาดูลาดเลาที่สวนสาธารณะเขาก็เจอเป้าหมายที่เหมาะแก่การปล้นซึ่งเป้าหมายก็คือคามัดโดยหลังจากที่คามัดกลับเข้าบ้านเขาก็ดื่มแล้วก็หลับไปตามลำพังเหมือนอย่างเคยส่วนทางด้านนันเฮหลังจากที่เขาแอบตามคามัดมาทั้งวันเขาก็ตัดสินใจลงมือปล้นซึ่งมันก็เป็นช่วงที่คามัดเมาหลับอยู่พอดีแต่ไม่นานหลังจากนั้นคามัดก็ตื่นขึ้นมาหาข้าวกินซึ่งเมื่อเขาเจอโจรเขาก็เข้าไปสู้โดยไม่กลัวอะไรนั่นไม่ใช่เพราะเขาหวงเงินทองแต่เป็นเพราะเขาอยากตายจากการถูกโจรฆ่าปิดปากแต่นันเฮดันเป็นโจรมือใหม่แถมยังเป็นโจรขี้ขลาดขี้กลัวแทนที่เขาจะฆ่าปิดปากคามัดเขากลับพูดขอโทษแล้วก็จะหนีไปทางด้านคามัดเลยตามไปยื้อยุดเพื่อขอให้โจรฆ่าเขาให้ตายเพราะเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วแต่ก็แน่นอนว่าคนอย่างนันเฮไม่มีทางฆ่าใครได้เขาเตะให้คามัดยอมปล่อยแล้วเขาก็หนีไปพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ทำร้ายคนแก่น่าสงสารไปแบบนั้นในเวลาต่อมานันเฮได้ใช้เงินที่ปล้นมาไปหาเช่าร้านสำหรับตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งเขาก็มีเพื่อนช่วยหาร้านเช่าแม้ร้านที่หาได้จะทั้งเล็กทั้งเก่าแต่นันเฮก็ดีใจมากๆเพราะมันคือความหวังสุดท้ายที่เขาจะได้หลุดพ้นจากชีวิตแย่ๆนี้ในขณะเดียวกันนั้นหลังจากที่เพื่อนบ้านของคามัดได้กลิ่นเหม็นเน่าแถมยังไม่เห็นคามัดตามปกติในทุกเช้าเพื่อนบ้านก็คิดว่าคามัดตายแล้วซึ่งเมื่อตำรวจมาตรวจสอบก็พบร่องรอยของการถูกปล้นและพบคามัดนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นแต่เขาก็ยังไม่ตายเขาแค่สลบไปเพราะถูกทำร้ายส่วนกลิ่นเหม็นนั้นมันก็เป็นกลิ่นของหนูที่ตายในห้องหลังจากนั้นตำรวจก็พาคามัดมาให้การที่โรงพักจากสิ่งที่คามัดเล่าให้ฟังมันก็ทำให้ตำรวจพอเดาได้ว่าโจรคนนั้นเป็นมือสมัครเล่นเพราะโจรที่ถูกเห็นหน้าจะไม่มีทางปล่อยให้เหยื่อรอดชีวิตแต่ถึงอย่างนั้นสารวัตรก็ไม่ประมาทเพราะโจรอาจกลับมาก่อเหตุอีกครั้งสารวัตรจึงได้แนะนำคามัดว่าคนแก่อย่างเขาไม่ควรอยู่บ้านคนเดียวคามัดเลยตัดพ้อให้ฟังว่าหลังจากที่ภรรยาของเขาตายจากไปชีวิตของเขาก็ไม่มีใครสักคนทางด้านสารวัตรเลยแนะนำให้คามัดลองหาเพื่อนและเข้าสังคมโดยหลังจากนั้นคามัดก็ลองทำตามที่สารวัตรบอกแต่นั่นก็ยากสำหรับเขามากๆเพราะด้วยความที่เขาเป็น introvert มันทำให้เขาไม่กล้าเข้าสังคมหรือต่อให้เขาจะเอาชนะความกลัวได้
เขาก็ไม่มีทักษะการพูดคุย
เห็นได้จากบทสนทนาที่เขาเข้าไปคุยกับชายแก่คนหนึ่ง
โดยเขาคุยถึงเรื่องพื้นกระเบื้องห้องน้ำ
ว่ามันควรเป็นพื้นแบบกันลื่นเพราะถ้าคนแก่อย่างเราลื่นล้มกว่าคนจะรู้ว่าตายก็คงเป็นตอนที่ได้กลิ่นเหม็นเน่าซึ่งการที่คามัดชวนคุยถึงเรื่องสุดหดหู่แบบนี้มันก็ทำให้ไม่มีใครอยากคุยกับเขา ตัดฉากไปที่ฮันดา หญิงม่ายผู้น่าสงสาร หลังจากที่สามีของเธอตายจากไป เธอก็ต้องย้ายไปอยู่กับลูกชายที่แคนาดา เพราะลูกไม่อยากให้แม่ที่แก่แล้วอยู่คนเดียว แต่การไปอยู่ต่างแดน มันก็ทำให้เธอไม่มีความสุข แถมเธอยังมีปัญหากับลูกสะใภ้ถึงขั้นที่เธอถูกทำร้ายร่างกาย ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนตกนรกเมื่ออยู่ที่นั่น เธอเลยตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่อินเดียคนเดียว ซึ่งเธอก็มาอยู่ในที่ที่เคยอยู่ ใช้ชีวิตแบบเดิมเหมือนอย่างเคย แม้มันจะทำให้เธอหลุดพ้นจากปัญหา แต่การมาอยู่คนเดียวเหงาๆ มันก็ทำให้เธอเศร้าใจอยู่ไม่น้อย ซึ่งเมื่อเธอเจอเรื่องแย่ๆ แล้วไม่มีใครสักคนอยู่เคียงข้าง มันก็ยิ่งทำให้เธอเศร้าและรู้สึกโดดเดี่ยว จนเธอต้องแอบมาร้องไห้คนเดียว ซึ่งในตอนนั้นคามัดก็เข้ามาเห็นพอดี แต่คนอย่างเขาก็ไม่มีทางที่จะเข้าไปปลอบหรือถามไถ่อะไร ตัดฉากไปที่บิมลา หลังจากที่ออเดอร์แรกเป็นไปได้ด้วยดี เธอก็มาเสนอออเดอร์ตัดเย็บใหม่ให้นันเฮ แต่มันก็เป็นออเดอร์ที่ใหญ่กว่าเดิม หากนันเฮรับทำ
เขาต้องเสี่ยงเอาเงินส่วนค่าเช่าร้าน
มาลงทุนซื้อเครื่องจักรเย็บผ้าเพื่อเพิ่มกำลังผลิต ซึ่งเพื่อนของนันเฮก็เตือนให้คิดดูดีๆ เพราะถ้าถูกโกงถูกหลอก นันเฮจะเดือดร้อนและเจอปัญหาใหญ่ แต่ไม่ว่าเพื่อนจะเตือนยังไง นันเฮก็ตัดสินใจว่าจะรับทำ เพราะเขาไม่อยากทิ้งโอกาสดีๆนี้ไป และเขาก็ยังเชื่อใจบิมลาว่าเธอจะไม่หลอกเขาแน่นอน หลังจากนั้น นันเฮก็ได้ไปซื้อเครื่องจักรเย็บผ้า ด้วยสีหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ในระหว่างทางกลับ เขาได้แวะซื้อน้ำอ้อยข้างทาง แต่เมื่อเขาเห็นหญิงสาวน่าสงสารคนหนึ่ง เขาก็แบ่งน้ำอ้อยแก้วนั้นให้เธอ พอเขาเห็นชุดแปลกตาของหญิงสาว เขาก็มองมันด้วยความสนใจ แล้วเขาก็พูดคุยกับเธอถึงเรื่องชุด ซึ่งความสนใจในเสื้อผ้าและการตัดเย็บ มันก็ทำให้เขาคุยกับหญิงสาวเพลิน จนเขาถูกขโมยจักรเย็บผ้าไปโดยไม่รู้ตัว พอหันไปไม่เจอจักรเย็บผ้า เขาก็ตกใจและร้อนใจมากๆ เขาวิ่งวุ่นหาอย่างกับคนเสียสติ ถึงขั้นร้องห่มร้องไห้อย่างไม่อายใคร เพราะจากตัวนั้นคือเดิมพันครั้งใหญ่ในชีวิต ตัดฉากไปที่หญิงสาวคนนั้น เธอมีชื่อว่าราณี เธอเลี้ยงชีพด้วยการหลอกขอเงินตามท้องถนน ซึ่งเมื่อเธอรู้ว่าใครขโมยจักรเย็บผ้า เธอก็ตัดสินใจช่วยนันเฮผู้น่าสงสาร ด้วยการโทรไปสั่งให้หัวขโมยเอาจักรมาคืน
ซึ่งนั่นก็ทำให้นันเฮโล่งใจและดีใจมากๆ
หลังจากวันนั้นเขาเลยกลับมาตามหาราณี แล้วก็พาเธอไปเลี้ยงข้าวขอบคุณ ซึ่งเธอก็กินอย่างอร็ดอร่อย และดูมีความสุขมากที่ได้กินของดีๆ ส่วนทางด้านนันเฮ เขาก็เอาแต่มองเธอแล้วก็ยิ้ม ดูเหมือนว่าในตอนนี้เขาจะตกหลุมรักราณีเข้าให้แล้ว ตัดฉากมาที่ฮันดา เธอมาติดต่อให้ส่งผลไม้ไปที่บ้านของเธอ พอนันเฮที่นั่งอยู่แถวนั้นได้ยิน เขาก็รู้ว่าฮันดาเป็นหญิงชราที่อยู่บ้านคนเดียว แถมเขายังรู้ว่าเธอพักที่ไหน ซึ่งนั่นก็ทำให้ความคิดที่จะปล้นผุดขึ้นมา เพราะในตอนนี้นันเฮเริ่มแบกรับความเสี่ยงไม่ไหว โดยหลังจากนั้นนันเฮก็แอบสะกดรอยตามฮันดาไปจนถึงบ้านพัก แต่ในขณะเดียวกันคามัดเองก็กำลังแอบตามแอบดูฮันดา และในตอนที่เขาด้อมๆมองๆเธอ ยามก็ดันสังเกตเห็นเขาพอดี ในเวลาต่อมาเมื่อมีขบวนแห่ผ่านหน้าตึก ยามก็ไปร่วมเต้นอย่างสนุกสนาน ซึ่งนันเฮก็ได้ใช้จังหวะนี้ขึ้นไปปล้น แต่ฮันดาก็ดันกลับบ้านมาเห็น แม้เธอจะตกใจกลัวมากๆ แต่เธอก็ยังเข้าไปสู้ นันเฮเลยผลักเธอล้มลงเตียง และจากนั้นเขาก็หนีไป แม้ฮันดาจะตะโกนเรียกให้ช่วยจับโจร แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน เพราะถูกเสียงเพลงขบวนแห่กลบ ตัดฉากไปที่คามัด เขาถูกเรียกตัวมาสอบปากคำ เพราะยามบอกว่าเขาน่าสงสัย คามัดยอมรับกับสารวัตรไปตามตรง
ว่าที่เขาแอบตามแอบมองฮันดา
เป็นเพราะเขาอยากทำความรู้จักกับเธอ ตามที่สารวัตรแนะนำให้มีเพื่อน อีกอย่างเขาก็เห็นว่าฮันดาเป็นหญิงชราที่อยู่บ้านคนเดียว เธอจึงอาจเป็นเป้าหมายต่อไปของโจร คามัดเลยแอบไปดูเธอเรื่อยๆ เผื่อว่าเขาจะเจอเบาะแสของโจร หลังจากนั้นคามัดกับฮันดาก็ถูกเชิญมาชี้ตัวคนร้าย พอฮันดาเห็นคามัดก็ตกใจกลัว และจากนั้นเธอก็วิ่งหนีออกไป เพราะเธอยังไม่รู้ว่าเขาก็ถูกโจรขึ้นบ้านเหมือนกัน แต่หลังจากที่ตำรวจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เธอก็ยอมกลับมาชี้ตัว แต่พวกเขาก็ยังไม่เจอคนร้าย หลังจากนั้นเมื่อทั้งสองเจอกันอีกครั้ง ฮันดาก็เข้าไปขอโทษที่เข้าใจผิด ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเขาทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกัน ความสดใสร่าเริงของฮันดา บวกกับอารมณ์ขันและนิสัยช่างพูดของเธอ สามารถทำลายกำแพง introvert ของคามัดได้เป็นอย่างดี ทำให้ไม่นานหลังจากนั้น สองคนแก่ขี้เหงาก็เริ่มสนิทกัน คามัดดูมีชีวิตชีวาและดูมีความสุขมากขึ้น จนตัวเขาเองสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง เขาเลยรู้สึกขอบคุณฮันดา ที่ชุบชีวิตเขาขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเขาก็ได้เล่าให้เธอฟังว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี ที่เขาพูดคุยกับผู้หญิง และตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาเคยเหงามากๆ ถึงขั้นคุยกับตัวเองเหมือนคนบ้า พอฮันดาได้ยินแบบนั้น เธอก็พูดคุยกับคามัดด้วยน้ำเสียงที่แสนอบอุ่นว่า ต่อจากนี้ไม่ต้องแล้ว ตัดฉากไปที่นันเฮ หลังจากที่ได้เงินจากการขโมย เขาก็สามารถตัดชุดได้เสร็จทันกำหนด แถมเขายังตัดเผื่อไปให้ราณี แล้วก็ชวนเธอออกเดทด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตื่นเต้นดีใจมากๆ เช่นเดียวกับนันเฮ ที่มีความสุขจนยิ้มไม่ยอมหุบ ความใส่ซื่อน่ารักของเขาทำให้ราณีรับรู้ได้ถึงความจริงใจ แตกต่างจากผู้ชายที่เคยเข้ามาในชีวิต ซึ่งผู้ชายพวกนั้นก็สนใจแต่เรือนร่างของเธอ ไม่มีใครรักเธอจริงเลยสักคน ในระหว่างนั่งรถกลับ นันเฮได้เล่าถึงชีวิตแสนมีความสุขให้ราณีฟัง เป็นชีวิตเรียบง่ายที่บ้านนอก
มีความสุขง่ายๆกับการนอนนับดวงดาวด้วยกัน
ทางด้านราณีสงสัยขึ้นมาว่านันเฮนอนนับดาวกับใคร พอนันเฮบอกว่ากับพี่ชาย เธอก็แอบดีใจที่ไม่ใช่ผู้หญิง จากนั้นเธอเลยถามต่อว่า แล้วเคยนอนกับผู้หญิงไหม นันเฮถามกลับว่านอนนับดาวเหรอ ราณีหัวเราะชอบใจในความซื่อของนันเฮ และจากนั้นเธอก็ถามว่าชอบฉันไหม นันเฮยิ้มเขิน แล้วก็ตอบอ้อมๆว่าคุณสวยในชุดนี้ ราณีถามตอบแบบติดเรทว่า แล้วถ้าฉันถอดชุดออกล่ะ พอนันเฮตอบว่าเขาไม่เคยคุยกับใครเรื่องการมีลูกมาก่อน ราณีก็หัวเราะลั่นอย่างชอบใจ ในวันหนึ่ง ราณีได้ไปเล่นกับนันเฮที่ร้าน ในระหว่างที่ทั้งสองดูพลุด้วยกัน ราณีก็บังเอิญเห็นสร้อยเส้นหนึ่ง มันเป็นสร้อยแต่งงานของคามัดที่นันเฮขโมยมา ซึ่งในตอนนั้นนันเฮก็โกหกไปว่าเป็นสร้อยของแม่ และจากนั้นเขาก็ยกมันให้ราณี แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะรับ เพราะเธอคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร
แต่ทางด้านนันเฮก็ดึงดันจะให้
ราณีเลยรับไว้ด้วยความซาบซึ้งใจ โดยจากนั้นทั้งสองก็นอนจับมือกันอย่างมีความสุข และพอตื่นมาในตอนเช้า ราณีก็เห็นว่านันเฮถูกทวงค่าเช่า แถมยังถูกด่าหยามเกียรติต่อหน้าชาวบ้าน
ซึ่งสิ่งที่เธอเห็นมันก็ทำให้เธอได้รู้
ว่านันเฮถูกเจ้าของร้านหน้าเลือดเอาเปรียบ เพราะร้านที่เช่ามันทั้งเก่าทั้งเล็ก แถมเจ้าของร้านยังไม่เคลียร์ของในร้านออกให้ แต่กลับเรียกค่าเช่าร้านแสนแพง ตัดฉากไปที่คามัดหลังจากที่มีฮันดาเป็นเพื่อน เขาก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากๆ ในตอนนี้เขามีความสุขกับการได้ซุบซิบนินทาคนอื่น
และได้พูดคุยไร้สาระไปเรื่อย เช่นการพูดถึงเรื่องขนตามจุดต่างๆของร่างกาย
หลังจากนั้นคามัดกับฮันดาก็แอบตามมาดูลุงคนหนึ่ง ลุงแกเป็นคนที่ชอบสีแดงมากๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้าของแกมีแต่สีแดง แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะเหตุผลที่สองคู่หูคนเหงา แอบสะกดรอยตามลุงแดงไปทุกที่ เป็นเพราะลุงแกอยู่ตัวคนเดียว ดังนั้นหากตามดูไปเรื่อยๆ พวกเขาอาจเจอเบาะแสของโจรรายนั้น ตัดฉากไปที่นันเฮ เสื้อผ้าล็อตใหม่ที่บิมลาสั่งตัด มันต้องใช้ผ้าที่มีราคาแพง เขาเลยโทรไปเบิกเงินมาซื้อผ้า แต่ในตอนนั้นบิมลากำลังยุ่งเรื่องงาน แถมเธอยังมีปากเสียงกับสามี เธอเลยนัดนันเฮเป็นอาทิตย์หน้า ในระหว่างนี้ นันเฮเลยตัดสินใจเอาของไปจำนำ ของที่ว่านี้คือของในร้านที่ไม่ได้ขนออกให้ หลังจากที่ได้เงินก้อนมาหมุน นันเฮก็สามารถทำงานต่อไปได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเจ้าของร้านรู้ว่าของในร้านหายไป เขาก็มาตบตีทำร้ายนันเฮ แล้วก็ขู่ให้เอาเงินมาชดใช้ ทั้งค่าของและค่าเช่าที่ค้างไว้ ซึ่งมันก็เป็นเงินสูงถึง 500,000 หลังจากนั้น
นันเฮเลยไปตามหาบิมลาถึงที่บ้าน
แต่เธอก็ไม่อยู่ เพราะหลังจากที่ทะเลาะกับสามีรุนแรง เธอก็หนีหายไปแถมยังติดต่อไม่ได้ นันเฮเลยลองขอเงินค่าจ้างกับสามีของบิมลาแทน แต่เขาก็ไม่ยอมให้ แถมเขายังไล่ทำร้ายร่างกายของนันเฮอีกต่างหาก เมื่อชีวิตของนันเฮเจอปัญหาใหญ่ที่ไร้ซึ่งทางออกโดยสุจริต เมื่อสังคมที่โหดร้าย
ไม่ให้โอกาสเขาได้สู้กับโชคชะตา
นันเฮผู้น่าสงสารจึงต้องกลับไปทำความชั่วเพื่อความอยู่รอด และเป้าหมายของเขาในครั้งนี้ ก็คือลุงแดงที่คามัดกับฮันดากำลังแอบตาม ตัดฉากไปที่คู่หูคนเหงา
ในระหว่างที่เดินผ่านตึกบ้านของลุงแดง
พวกเขาก็บังเอิญเห็นโจรอยู่ในบ้านพอดี แต่จะแจ้งตำรวจมันก็คงไม่ทันการ จะบอกลุงแดงก็กลัวจะถูกเข้าใจผิด พวกเขาเลยตัดสินใจไปจับโจรด้วยตัวเอง แต่นันเฮก็ดันหนีไปได้ พอจะออกจากห้องไปไล่ตาม คามัดกับฮันดาก็ดันออกมาเจอเด็กน้อยเพื่อนบ้าน และเนื่องจากทั้งสองบุกรุกเข้าไปโดยพลการ พวกเขาเลยร้อนตัวกลัวถูกสงสัย พวกเขาจึงกลับเข้าไปอยู่ในห้อง
แต่ในระหว่างนั้น
คามัดก็ไปเจอเบียร์เย็นๆสุดยั่ว เขาเลยชวนฮันดาอยู่ดื่มด้วยกัน โดยหลังจากที่แอบดูลุงแดงมาหลายวัน พวกเขาก็รู้พฤติกรรมของลุงว่ากว่าลุงจะกลับก็5 ทุ่ม โดยหลังจากนั้นทั้งสองก็อยู่ดื่มด้วยกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็หนีไปเมื่อถึงเวลาลุงแดงกลับบ้าน
หลังจากวันนั้น
คู่หูคนเหงาก็ตามสืบข้อมูลของคนอื่นๆ ที่คาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายของโจร และจากนั้นพวกเขาก็จะแอบเข้าบ้าน เพื่อไปดักรอจับโจร โดยในระหว่างที่รอ ทั้งสองก็จะดื่มเบียร์ร้องเกะกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสอง จะสนุกกับการได้ใช้ชีวิตที่ตื่นเต้นโลดโผน พวกเขาเลยทำแบบนี้กันอีกเรื่อยๆ
จนในวันหนึ่งระหว่างที่คามัดนั่งดื่มเบียร์ชิล
นันเฮก็ปีนขึ้นมาเพื่อที่จะขโมยของ ซึ่งนันเฮก็จำคามัดได้ทันทีที่เห็นหน้า นั่นจึงทำให้เขารู้ว่าคามัดบุกรุกเข้ามาในบ้านคนอื่น เขาเลยใช้เรื่องนี้ขู่ไม่ให้คามัดแจ้งตำรวจ ทันใดนั้นเอง ฮันดาก็เข้ามาตีหัวนันเฮจนสลบ จากนั้นพวกเขาก็หนีไปด้วยกันด้วยความกลัว หลังจากที่หนีไปได้ไม่ทันไร อาการป่วยของฮันดาก็กำเริบรุนแรง ซึ่งที่ตรงนั้นก็ไม่มีใครอยู่ คามัดเลยต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่อื่น ในขณะเดียวกัน นันเฮที่บาดเจ็บสาหัสก็กำลังลากสังขารหนีกลับไป แต่พอผ่านมาเจอฮันดานอนหมดสติ เขาก็ตัดสินใจเข้าไปช่วย จนสามารถพาฮันดาส่งโรงพยาบาลได้ทัน ซึ่งการที่นันเฮเลือกมาช่วย ในทั้งๆที่ตัวเองบาดเจ็บหนัก แถมยังเสี่ยงที่จะถูกจับ มันก็ทำให้คามัดรับรู้ได้ว่านันเฮไม่ใช่โจรใจเหี้ยม ตัดฉากไปที่นันเฮ เขาพารานีไปแนะนำให้เพื่อนรู้จัก ซึ่งนั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าเขารักจริงหวังแต่ง ซึ่งเพื่อนก็ยินดีด้วยมากๆ แต่เขาก็แนะนำว่ารานีควรเลิกทำงานหลอกคนอื่นข้างถนน นันเฮบอกเพื่อนด้วยความภูมิใจว่าเธอเลิกทำงานนั้นแล้ว ในวันหนึ่งนันเฮได้รู้ความจริงแสนเจ็บปวด ว่างานใหม่ของรานีคืองานขายบริการ พอเขาถามเธอว่าทำงานแบบนี้ทำไม เธอก็แสดงท่าทีไม่พอใจที่นันเฮก้าวก่ายชีวิตของเธอ เธอเลยตอบประชดไปว่า เธอทำงานนี้เพราะชอบนอนกับผู้ชายไปทั่ว ซึ่งคำตอบนั้นของเธอก็ทำให้นันเฮเสียใจมากๆ เขาหนีไปดื่มย้อมใจกับเพื่อน พอเริ่มเมาได้ที่ เขาก็สารภาพว่าเขาเป็นคนที่ชั่วมากๆ เขาทั้งขโมยของ ทั้งทำร้ายคนแก่ และถึงแม้จะรู้ว่าทำสิ่งที่ผิด เขาก็ยังทำมันอีกเรื่อยๆ จนทำให้หญิงชราคนหนึ่งเข้าโรงพยาบาล โดยหลังจากที่สารภาพความผิด นันเฮก็ตัดพ้อออกมาว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว ตัดฉากไปที่คามัดเขารู้สึกผิดมากๆที่พาฮันดาไปทำเรื่องเสี่ยงอันตรายจนเกือบทำให้เธอต้องตายแต่พอเธอฟื้นได้สติเธอก็ยิ้มหัวเราะแล้วก็บอกว่าเธอไม่เสียใจและไม่โทษคามัดเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอมีความสุขและสนุกมากๆหลังจากเห็นค่ารักษาพยาบาลแสนแพงคามัดก็ถามฮันดาว่ามีประกันหรือเปล่าบอกข่าวลูกชายแล้วหรือยังพอฮันดาตอบว่าเธอไม่มีประกันและก็ยังไม่ได้บอกลูกชายทางด้านคามัดก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เพราะเขารู้ดีว่าฮันดาไม่อยากรบกวนลูกซึ่งค่ารักษามันก็แพงมากจนทำให้เงินเกษียณหายไปเกินครึ่งแต่เขาก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้เพราะไม่อยากให้ฮันดาไม่สบายใจแต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็รู้เธอจึงบอกเรื่องนี้กับลูกชายเพื่อขอความช่วยเหลือจากลูกแต่เมื่อลูกรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็ไม่พอใจมากๆ
ที่แม่ทำตัวเป็นเด็ก
เที่ยวเล่นเที่ยวดื่มจนอาการป่วยกำเริบเขาสั่งให้แม่เลิกคบกับคามัดแล้วก็ต่อว่าแม่สารพัดโดยไม่สนใจว่านั่นคือความสุขของแม่โดยหลังจากนั้นเขาก็บังคับให้แม่กลับแคนาดาแถมยังไม่ให้บอกลาคามัดแต่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องฮันดาก็ได้ยืมโทรศัพท์ผู้โดยสารคนอื่นโทรไปบอกลาคามัดเป็นครั้งสุดท้ายทันทีที่คามัดรู้เขาก็รีบตรงไปสนามบินแต่ยามก็ไม่อนุญาตให้เข้าทำให้เขาไม่ได้เจอฮันดาก่อนจากกันไปไกลหลังจากนั้นคามัดก็ไปพูดให้พนักงานสนามบินฟังว่าเขาอายุ 75 ปีแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่ผ่านมาเคยใช้ชีวิตโดยไม่มีพันธะวันๆไม่พูดคุยกับใครใช้ชีวิตคนเดียวเหมือนคนบ้าแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเขาเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแล้วตัดฉากไปที่ราณีความจริงแล้วที่เธอยอมทำงานขายเรือนร่างยอมเสียเกียรติและทิ้งศักดิ์ศรีเป็นเพราะเธออยากได้เงินก้อนโตไปปิดหนี้ค่าเช่าให้นันเฮเพื่อให้เขาได้มีอนาคตที่ดีขึ้นตัดฉากไปที่นันเฮเขาไปหาคามัดเพื่อที่จะขอโทษแต่ตอนนั้นคามัดไม่อยู่บ้านแถมยามยังขึ้นมาเจอพอเห็นว่าถูกสงสัยนันเฮก็วิ่งหนีไปทันทีแต่สุดท้ายเขาก็ถูกดักจับได้ที่หน้าตึกเช้าวันต่อมา
คามัดถูกเชิญให้ไปชี้ตัวโจร
โดยครั้งนี้มีนันเฮเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแต่คามัดกลับไม่ชี้ตัวเขาซึ่งนั่นก็ทำให้เขารอดคุกพอทุกคนลุกออกไปจากห้องคามัดก็หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งทันทีที่เธอพูดทักทายคามัดก็จำได้ว่านั่นคือฮันดาซึ่งเธอก็ตัดสินใจกลับมาหาคามัดเพื่อที่จะได้ยิ้มและหัวเราะด้วยกันหลังจากนั้นคามัดก็เดินออกมาเจอนันเฮพอหันไปข้างๆเขาก็เจอราณีซึ่งเธอก็ใส่สร้อยที่นันเฮมอบให้คามัดจำได้ว่านั่นคือสร้อยแต่งงานของเขาแต่เขาก็ไม่ได้ทวงมันคืนเขาเดินจากไปพร้อมรอยยิ้มทางด้านนันเฮเขาก็รู้สึกขอบคุณมากๆกับความเมตตาที่คามัดมีให้ สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าถ้าคุณเป็นคามัดคุณจะชี้ตัวนันเฮหรือไม่ ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ